ไม่เจอกัน 3 วันนะคิดถึง FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับการรีวิวรถแบบนี้ตามสไตล์ช่องช่างบินรถมือ 2 นะ อยู่ข้างหลังผมนะ เป็นกระบะ Toyota Vigo Champ นะครับ ตัวนี้ตัวสูงนะ จะมารีวิวกันให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะ เวลาที่มีรถเข้ามาใหม่จะได้ทันจะได้เห็นก่อนใครนะครับ โอเคเพื่อไม่เสียเวลา ขอกับกล้องรีวิวเลยดีกว่านะครับ มา เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับสำหรับรถกระบะ Vigo Champ คันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนนะครับ ก็จังหวัดพิษณุโลกนะครับขจ1118 จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สีขาวนะ เงางามเลยทีเดียว คันนี้สำหรับ กระบะ คันนี้นะ เดี๋ยวดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะว่า ภาษีนี่ของ67นะครับภาษี7 พค 2567นะครับ ก็ วันจดทะเบียนนะครับ วันที่ 7 พฤษภาคม 2558นะครับ เป็นรถปี 2015 นะ เครื่อง 2005 สีขาวสีตรงเล่มนะครับ ดีเซลนะครับคันนี้ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่านะครับ บ้านหนองบัวแก้วนะ ดูภายในสักหน่อยนะครับ โทนดำนะครับภายในนะ เลขไมล์ครับอยู่ที่
ถ่ายได้ค่ะ
วิกฤตทางการเงินของสังคมในกรุงเทพ
180,505นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ท ไฟโชว์ก็เป็นไฟเบรกมือนะครับ กับประตูนะครับที่เปิดอยู่เบี้ยวนะครับ ไม่มีปัญหานะ โอเคเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับ ต่างๆก็สมบูรณ์นะครับคันนี้ นิ่มๆเลยข้างในสมบูรณ์มากนะ พวงมาลัยไม่มีกินซ้ายกินขวานะครับ <coughs> ก็สมบูรณ์อยู่ แอร์เย็นนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถทดลองขับขี่ได้นะ นิ่มๆเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวผมจะจอดข้างหน้าแล้วก็ดูเครื่องยนต์สักหน่อยเนาะแล้วก็แจ้งรายละเอียดของคันนี้กันนะว่าราคาเท่าไหร่เนาะ โอเค เดี๋ยวขอจอดด้านหน้า ก็คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 309,000 บาทนะครับ 309,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถ โทรมาคุยได้นะ เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับสำหรับใครสนใจก็โทรมาคุยได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรออ่านคอมเมนต์นะ อยากจะดูรุ่นไหนต่อจากคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ